Vega & Tarek ผมกับเขาบนดาวชื่อรัก บทที่ 9 กว่าจะถึงเกาะไม้น้ำ ก็เป็นเวลาบ่ายแก่ๆเข้าไปแล้ว เพราะระยะทางระหว่างกรุงเทพถึงชุมพรใช้เวลาไม่น้อย แม้นาวินจะออกจากคอนโดมิเนียมตั้งแต่หัวรุ่ง ทว่าการจราจรแออัดทุกสภาวะทำให้หมายกำหนดการช้ากว่าที่คิดไว้มาก ดีที่เขาเดินทางมาล่วงหน้าหนึ่งวัน ทำให้พอมีเวลาสำรวจรอบบริเวณเกาะมากขึ้น ห้องนี้คงพอพักได้นะ คำพูดติดเกรงใจและแบ่งรับแบ่งสู้ของชายชราร่างเล็กผิวคล้ำก้านแดด ทำให้นาวินพยักหน้ายิ้มรับ เขาพอใจสภาพที่ไม่ต้องหรูเลิศ แต่เป็นชีวิตจริงของคนบนเกาะ โดยเฉพาะฝั่งทิศตะวันตกที่เป็นแหล่งหมู่บ้านชาวประมง แค่นี้ก็ดีมากแล้วฮะ ขอบคุณลุงนะฮะ เขาตอบพลางวางกระเป๋าเป้ใบเล็กบนโต๊ะริมระเบียง มองออกไปเบื้องหน้าเป็นท้องฟ้าทะเลสีคราม คลื่นลมสงบ และแสงระเรื่อของดวงอาทิตย์เริ่มอัสดง ทำให้สูดอากาศสดชื่นเข้าปอดลึกๆ ก่อนจะเอาสัมภาระเข้าไปเก็บในห้องและออกสำรวจเกาะพร้อมกล้องคู่ใจ ท่าทางทะมัดทะแมงของชายหนุ่ม ผมหางม้าผูกสูง แต่งกายทะมัดทะแมง เสื้อยืดสีดำแขนสั้น สอดเข้าในกางเกงยีนซีดสีฟ้าอ่อนแค่เข่า กับรองเท้าผ้าใบสีฟ้าอ่อนสะพายกล้องตัวใหญ่ กับกระเป๋าเดินทางใบย่อม เดินเก็บภาพไปเรื่อยๆ ทำให้ใครบางคนลอบมองด้วยความมุ่งมาด แต่คนถูกแอบมองยังไม่ทันรู้ตัว พอจะเข้าไปแสดงตัว เสียงโทรศัพท์ก็ดังเข้ามา จนต้องเดินไปอีกทางเพื่อหาที่คุยเงียบๆ ว่าไง ธีร์เหลือบมองชายหนุ่มจากด้านหลังโขดหินอีกฝั่ง แล้วถามปลายสายอีกครั้ง ได้เรื่องไหมอิด ได้แล้ว ส่งไปแล้วด้วย ขอบใจ ชายหนุ่มพลูลมหายใจหนักหน่วง แล้วอีกกี่วันจะรู้เรื่องล่ะ นายก็รู้ใช่ไหมว่าฉันรีบ ปลายสายเงียบไปสักพัก จนธีร์ต้องกระแอมเตือน และเมื่อได้คำตอบแบ่งรับแบ่งสู้ก็อดแปลกใจไม่ได้ หรือว่าซาบีน่าจะไม่ยอมตามที่เขาร้องขอกันนะ อย่าบอกว่าเธอได้รับแล้วแต่ไม่ตกลงล่ะ ฉันก็เสนอให้เธอมากพอสมควรแล้วนี่ มันไม่ใช่อย่างนั้น อิดหรืออาทิตย์แบ่งรับแบ่งสู้ แต่จดหมายสวนทาง ฉันเพิ่งได้ข่าวว่าเธอเดินทางมาไทยเมื่อเช้านี้เอง สงสัยจะมาตกลงกับนายอะ อะไรนะ ยังมีอะไรต้องตกลงกันอีกอะ นายได้ยินไม่ผิดหรอก ระหว่างเนี้ย อย่าทำอะไรที่เป็นผลเสียล่ะ นึกถึงใจเขาใจเราบ้าง ถ้านายยังรักคุณวิน นายต้องชัดเจนกับคนเก่าก่อนค่อยเข้าหา เออ ฉันรู้ แต่จะทำได้แค่ไหนไม่รับปาก ธีถึงกับกุมขมับ ก่อนจะกดตัดสายด้วยความหงุดหงิด ซาบรีน่าไม่ควรมา ทั้งที่รู้ว่าเขารู้แล้ว เรื่องที่หล่อนปิดบังมาตลอด ความลับไม่มีในโลก เหมือนเช่นที่เขาก็รู้ว่าลูกชายสุดที่รักปานดวงใจเพียงคนเดียว ไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของเขา มันเจ็บที่รู้ว่าตาหนูไม่ใช่ลูก ยิ่งกว่ารู้ว่าถูกอดีตภรรยาหลอกมาตลอดกว่า4 ปีซะอีก เมื่อไม่มีสิ่งใดเหนี่ยวรั้ง เขาจึงโบยบินจากหล่อนมาตามหาหัวใจที่เคยหายไป แต่เขาไม่เคยเตรียมใจเลยว่าพอกลับมานาวินจะมีคนอื่น ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นคนคนนั้น ที่พักในคืนนี้เป็นกระท่อมไม้ชั้นเดียวหลังคาหน้าจั่ว ยกพื้นสูงจากพื้นดินเล็กน้อย มีบันไดปูนเล็กๆด้านข้างอยู่ไม่ไกลจากบ้านหลังใหญ่ของลุงมวลที่เป็นเจ้าของ ทำให้นาวินวางใจด้วยอัธยาศัยของลุงกับป้าที่ต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดี ไม่นานข้าวผัดกุ้งจานใหญ่และน้ำมะพร้าวลูกใหญ่เย็นฉ่ำก็หมดลงในเวลารวดเร็ว ชายหนุ่มอิ่มแทบจุกจนต้องลุกจากเก้าอี้มาเอนหลังในเปลยวนริมระเบียง แสงอาทิตย์เริ่มลับผืนน้ำ ความมืดเริ่มคืบคลานเข้ามา แต่นาวินยังคงหลับด้วยความเหนื่อยอ่อน จนไม่รู้ว่าธียืนมองอยู่จากด้านล่างอยู่นานแล้ว แค่คิดจะเข้าหาคนที่อยู่ใกล้แค่เอื้อมก็ยังลังเล ครั้งหนึ่ง ธีรู้ตัวว่าเคยทำร้ายจิตใจชายหนุ่มตรงหน้าอย่างแสนสาหัส เขารู้และเห็นทุกอย่าง แต่ไม่อาจทำอะไรได้เลย นอกจากต้องไปจากนาวิน เพราะนั่นเป็นทางเดียวที่จะทำให้นาวินอยู่ได้อย่างมีความสุข แม้ว่าที่ตรงนั้นจะไม่มีเขาอีกต่อไป ร่างสูงโปร่งก้าวขึ้นบันไดไปตามใจเรียกร้อง ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ หัวใจยิ่งเต้นไม่หยุด นาวินอยู่ตรงหน้า ใกล้จนเห็นดวงหน้าของเขาชัดเจน แก้มนวลที่เคยสัมผัส จมูกงอนที่เคยชอบบิดแกล้ง แพขนตาหนาที่เขาชอบเกลี่ย และริมฝีปากนุ่มที่เคยสัมผัส คิดถึงจนอยากดึงตัวมากอดเอาไว้ไม่ให้ใครมาพรากไปอีก คิดถึงเหลือเกิน นาวินถึงกับสะดุ้ง ลุกพรวดพราดจากเปลยวน เมื่อรู้สึกถึงลมอุ่นร้อนคลอเคลียใบหน้า มันรบกวนจนเขาต้องลืมตาตื่น และพบคนที่ไม่คิดว่าจะเจอ นี่นายทำบ้าอะไรเนี่ย นาวินตวาดเสียงดัง มองหาทางหนีทีไล่ แต่ชายหนุ่มยังคงก้าวเข้ามาไม่หยุด หยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะ ไม่งั้นฉันจะร้องให้คนช่วย ฉันบอกแล้วไงวิน ว่าเราต้องได้พบกันอีก ธียิ้มจางๆ สีหน้านิ่งเฉยของเขาทำให้นาวินกลัวใจชายหนุ่มมากขึ้น ฉันไม่ได้อยากเจอนาย อย่ามาตามตอแยกันอีกเลยขอร้อง นาวินวิงวอนน้ำตาคลอ รู้สึกไม่ปลอดภัย แต่ใจก็กระตุก เพราะแววตาออดอ้อนของชายหนุ่มตรงหน้า แต่ธีดูเหมือนจะไม่กลัวคำขู่ เขายังคงเข้ามาใกล้ และตอนนี้นาวินก็ถอยจนหลังพิงฝา ของที่ใกล้มือที่สุดคือสิ่งป้องกันตัวในยามคับขัน เขาฉวยรวดเร็วแล้วสาดน้ำอัดลมค่อนแก้วใส่หน้าธีเต็มแรง พอธีปัดป้อง เขาก็ผลักอกแกร่งจนร่างสูงใหญ่เซถลาไปตามแรง นาวินหันกลับไปหมุนลูกบิดประตูด้วยมือสั่นเทา หมายจะเข้าห้อง ยังไม่ทันได้ปิดล็อก ธีก็ดึงประตูไว้แล้วแทรกร่างเข้ามาอย่างอุกอาจ นาวินหอบหายใจเหนื่อยอ่อนตัวสั่นเทา แต่พยายามข่มไว้ ออกไป ไม่งั้นจะร้องให้คนช่วยนะ ใจเย็นก่อน ธียกสองมือยอมแพ้ ก้าวเข้าหาช้าๆ ฉันแค่คิดถึงไม่ได้คิดทำอะไรนาย งั้นก็ออกไปคุยข้างนอกสิ อย่าทำแบบนี้ นาวินตอบเสียงกราดเกรี้ยว แล้วเดินนำไปที่ประตู ไวเท่าความคิด ธีคว้าร่างบอบบางจากด้านหลัง ดึงเข้าหาตัว แล้วสวมกอดเอวบางเอาไว้ นาวินถึงกับสะดุ้งสุดขีด ดิ้นขลุกขลักและหวาดกลัวจนตัวสั่น ฉันไม่อยากเสียนายไปอีกแล้วนะวิน ไม่ จะบ้าเหรอปล่อยนะ นาวินรวบรวมแรงกายทั้งหมด ผลักร่างสูงใหญ่ออกห่าง แล้ววิ่งหนีไปทางประตู แต่ไม่ทันเสียแล้ว เมื่อฝ่ามือใหญ่ฟาดลงเต็มแรงที่ประตู ก่อนที่จะทันได้เปิดออก พฤกษ์สะดุ้งตื่นทันทีที่นาฬิกาโบราณติดผนัง บอกเวลาเที่ยงวัน เขานอนไม่หลับ และต้องปรับเวลานอนทำให้ร่างกายรับสภาพไม่ทัน จนปวดหัวตัวร้อนเหมือนจะป่วย แต่กายป่วยเหรอจะเท่าใจป่วย เวลาไม่ถึง2 วันที่ห่างจากนาวินมา ทำให้เขากระวนกระวาย ป่านนี้ที่เมืองไทยคงราว1 ทุ่มแล้ว นาวินจะทำอะไรอยู่นะ คิดแล้วเขาก็ต่อสายหา แต่รอจนสายตัดก็ไม่รับ หรือเพราะว่าอยู่ที่เกาะจึงไม่มีสัญญาณกันนะ ก็เป็นไปได้ พึกก็ไม่สบายใจอยู่ดี สังหรณ์ทำให้คนเรามักรู้สึกหวาดหวั่น จนต้องโทรกลับบริษัท ถามหาพานี และได้รับคำตอบว่าไม่เข้าบริษัทวันนี้ เพราะต้องสำรวจนอกสถานที่ ทำให้เสร็จก่อนเดินทางไปสมทบอะไรนะ นี่วินไปคนเดียวเหรอ ค่ะบอส ปลายสายเสียงอ่อย พึกหายง่วงทันทีเป็นปลิดทิ้ง เมื่อรู้ แต่ไม่เท่าความรุ่มร้อนในใจ ที่สั่งให้เขาผุดลุกขึ้นตบโต๊ะเสียงดัง จนฉัตรที่เปิดประตูห้องนอนเข้ามาด้วยความตกใจ เกิดอะไรขึ้นครับ ไม่มีอะไร พึกตอบแล้วโบกมือเป็นเชิงไล่จนฉัตรถอยหลังออกไปและปิดประตูเรียบร้อย ชายหนุ่มจึงย้อนถามปลายสายอีกครั้งด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด ตอบ คือว่า คุณวินขอล่วงหน้าไปก่อนค่ะ จะได้เตรียมข้อมูลรอพานีด้วย ปลายสายเสียงสั่นตอบสั้นๆอีก พึกกำหมัดแน่นด้วยความขุ่นเคือง ก่อนจะพรูลมหายใจหนักหน่วง กดกั้นอารมณ์ให้ลึกสุดใจ แล้วคุณคเชนก็ยอมให้ไปเหรอ ไม่ได้เรื่องจริง แต่ว่าคุณวินแจ้งไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ คุณพึกคงไม่ทันเห็น โธ่ ใครจะเห็นล่ะ พึกสบถกดตัดสาย แล้วโยนโทรศัพท์ลงบนโต๊ะอย่างไม่ใยดี เป็นห่วงนาวินแทบบ้า ปกติก็ห่วง แต่ไม่มากเท่าครั้งนี้ ที่เห็นทีเข้ามาป้วนเปี้ยน มันไม่น่าจะใช่ครั้งเดียว แล้วถ้าหากมีอะไรเกิดขึ้นล่ะ เขาไม่มีวันยอม คนเดียวที่คิดถึงในยามคับขัน คงหนีไม่พ้นมีนรยา คิดแล้วเพื่อก็กดโทรหาทันที ฮัลโหล เสียงปลายสายตอบกลับมา เพื่อถอนหายใจโล่งอกที่ติดต่อได้ จึงรีบตอบกลับไป ฉันเอง รู้แล้ว มีอะไร ฉันติดต่อวินไม่ได้ วินเดินทางไปเกาะไม้น้ำตั้งแต่เมื่อเช้า มีนรู้ไหม ไม่เห็นรู้เรื่อง มันไม่เห็นบอก มีนรยาตอบกลับด้วยน้ำเสียงร้อนรนขึ้นมา งั้นไม่เป็นไร แค่นี้ เฮ้ย เดี๋ยวดิ มีนรยาถึงกับอึ้ง ที่พึกตัดสายทิ้ง เขาโทรหาหล่อนเพียงเพราะเรื่องของน้อง อุตส่าห์ดีใจ แต่พอรู้เจตนา หล่อนก็ได้แต่หน้าเศร้าด้วยความผิดหวัง ตอนนี้ทียืนค่อมร่างบอบบางที่บัดนี้ถอยจนหลังชนประตู หมดโอกาสขัดขืน นาวินกำลังพ่ายแพ้ต่อสายตาเว้าวอน และสัมผัสแผ่วเบาเหนือเปลือกตา มันเป็นสัมผัสที่คุ้นเคย ชายหนุ่มเชยคางมน จ้องดวงตาสีสนิมเศร้าหมองแล้วใจหาย ไม่เพียงแต่เขาที่เจ็บ แต่นาวินก็คงกำลังเสียใจ ความรู้สึกของนาวินสะท้อนผ่านดวงตาคู่สวยปริ่มน้ำตา จ้องตอบเขาด้วยแววตาตัดพ้อ ทีชะงักก่อนจะปล่อยร่างบอบบางเป็นอิสระ ขอโทษ ยกโทษให้ได้ไหม ต้องทำยังไงถึงจะหายโกรธ นาวินฟังแล้วได้แต่เม้มริมฝีปาก ดวงตาวาวโรจน์เมื่อภาพเหตุการณ์ก่อนเก่าประดังประเดเข้ามาราวพายุ แค้น ความรู้สึกที่เก็บฝังอยู่ในใจมานาน ส่วนรัก เขาต้องฝังให้ลึกยิ่งกว่า จะไม่ให้ขุดออกมาเป็นคำพูดประจานความอ่อนแอให้เห็น คุกเข่าสิ ทำได้หรือเปล่าล่ะ วิน นาวินเหยียดยิ้ม รู้นิสัยชายหนุ่มตรงหน้าดียิ่งกว่าใคร เขาไม่มีวันลดตัวลงมาทำเรื่องเสียศักดิ์ศรีเช่นนี้แน่ ทำไม่ได้สินะ นาวินเยาะ ธีร์พูลมหายใจหนักหน่วง สีหน้าลังเล แต่พอจ้องดวงหน้างามแล้วก็ถอนใจอีกครั้ง ก่อนจะค่อยๆคุกเข่าลงตรงหน้า นาวินถึงกับอึ้งถอยหลังกรูด ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ ขอแค่นายหายโกรธ จะให้ทำอะไรก็ทำได้ทั้งนั้นล่ะ เขาตอบเสียงเครือ งั้นฉันหายแล้ว เพราะฉะนั้นไปซะ แต่ฉันคิดถึงวินนะ คิดถึงมาก คิดถึงจนทนไม่ไหว ไม่อยากไปไหนเลย ไม่อยากไปก็ต้องไป ไม่ไหวก็ต้องทน ก็ไม่อยากทนไง ก็ต้องทน นาวินตวาด ก้าวถอยหลัง น้ำตากลบตา กั้นใจพูดออกไปด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด ทำไมต้องกลับมา ทำไมไม่ไปแล้วไปลับ ตายจากกันไปเลย จะได้ไม่ต้องกลับมาเจอกันซะยังดีกว่า ถ้าฉันตายไปหรือไม่กลับมา ก็คงไม่รู้สิว่าวินยังมีเยื่อใยกับฉัน เข้าใจผิด ฉันไม่ได้มีเยื่อใยกับนาย ปฏิเสธแค่คำพูด แต่น้ำตาล้น จนพร่า สมองมึนงง รู้สึกวิงเวียนเหมือนไข้ขึ้น แต่ธีร์ยังคงนั่งคุกเข่า ดึงมือนาวินมาแนบแก้ม อย่าปฏิเสธฉันเลย เพราะมันเท่ากับนายปฏิเสธใจตัวเอง บ้าบอ นี่มันเรื่องบ้าบอที่สุด นาวินชักมือกลับ และผลักร่างบึกบึนให้พ้นจากประตู ธีร์ลุกขึ้นแต่ไม่ออก กลับเอื้อมมือมาปาดน้ำตาให้ แล้วคว้าร่างบอบบางมากอดแนบอก นาวินขัดขืน แต่มือแข็งแรงกลับยิ่งรัดแน่น อย่ากลัวฉันเลยนะ ขอร้อง ฉันไม่ได้กลัว แต่นายตัวสั่น ฉันก็เปล่า นาวินเงียบไปครู่ ก็ทิ้งน้ำหนักตัวจนรู้สึกแปลกๆ สองมือเลื่อนขึ้นเกาะกุมหัวไหล่นวลเนียน ดันออกห่าง จึงพบว่านาวินหมดสติไปแล้ว โธ่วิน ธีร์คว้าร่างอ่อนยวบของชายหนุ่มไว้ได้ทัน ก่อนที่จะทรุดลงไปกองกับพื้น มือแข็งแรงกลับสั่นเทา ประคองดวงหน้านวลของคนเคยรักในอ้อมแขน ด้วยแววตาเป็นห่วงอย่างสุดซึ้ง โธ่ นายเป็นแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย ชายหนุ่มอุ้มร่างไม่ได้สติวางลงบนเตียง จัดท่านอนให้สบายตัว แล้วทรุดนั่งข้างๆเตียงอย่างอ่อนแรง เขารู้สึกผิดเมื่อนึกถึงสีหน้าซีดเผือด และท่าทางหวาดกลัวเมื่อครู่ของนาวิน กี่ครั้งกี่หนกันที่ทำให้นาวินต้องเสียใจ เขาไม่อยากคิดถึงความทรงจำอันเลวร้าย แต่มันคือความจริงที่ตอกย้ำอยู่ไม่คลาย ถ้าหากคราวนั้นเขาเข้มแข็งพอ คงไม่มีใครต้องเจ็บเหมือนในตอนนี้อีกเลย แสงอาทิตย์ยามเช้าลอดผ่านม่านหน้าต่างเข้ามารำไร ชายหนุ่มลืมตาตื่นไม่เต็มตา ยกหลังมือขึ้นบังแสง ก่อนที่มืออีกข้างจะกวาดไปยังที่นอนอีกฝั่ง แต่มันว่างเปล่า ไม่มีร่างบอบบางนั้น นาวินไปไหน ร่างสูงใหญ่ผุดลุกนั่งมองไปรอบห้องไม่มีแม้แต่เงา ไวเท่าความคิด ธีออกวิ่งไม่คิดชีวิตตามหาตั้งแต่หน้าบังกะโล สวนผลไม้ด้านหลัง เลาะเลียบชายหาดไปยังร้านอาหาร แล้วก็ต้องถอนหายใจโล่งอก เมื่อคนในความคิดอยู่ลิบๆริมหาด โธ่ ที่แท้ก็อยู่นี่เอง นึกว่าจะหนีไปซะละ ชายหนุ่มก้าวย่างอย่างช้าๆ แม้เท้าเปล่าจะเหยียบย่ำเศษซากปะการังจนเกิดรอยแผล แต่ใจเขาไม่รู้สึกเจ็บเลยสักนิด ร่างสูงใหญ่ตรงเข้าโอบกอดร่างบอบบางในเครื่องแต่งกายชุดเดิมด้านหลัง กระซิบเสียงแผ่ว ดีใจที่นายยังอยู่ นาวินขืนตัวเล็กน้อย แต่ก็ถอนหายใจหนักหน่วง เพราะมือแข็งแรงไม่ยอมปล่อย ฉันต้องทำงาน นายกลับไปเถอะนะ วันนี้ยีนีจะมา ฉันไม่อยากให้ใครเห็นนายอยู่กับฉัน แต่เรายังไม่ได้ปรับความเข้าใจกันเลยนะ ธีเอ่ยเสียงอ่อย กระชับกอดแน่นขึ้นจนนาวินนิ่วหน้าแล้วเบี่ยงตัวออก อ้อมกอดที่เคยอุ่น แต่ตอนนี้ยิ่งกว่าไฟลนให้ร้อนรุ่ม นาวินส่ายหน้าแทนคำปฏิเสธ คราวนี้ไม่มีน้ำตา มีเพียงน้ำเสียงเย็นเยียบส่งมาให้ มีอะไรต้องเข้าใจอีกงั้นเหรอ ในเมื่อฉันก็มีแฟนใหม่แล้ว พอสักทีเหอะธี นายจะเห็นแก่ตัวไปถึงไหน ต้องให้ใครช้ำใจเพราะนายสักกี่คนถึงจะพอใจอ่ะ ฉันไม่ได้อยากให้เป็นแบบนั้นเลยนะวิน มันเรื่องของนาย ตั้งแต่คบกัน ก็มีแต่เรื่อง ไม่คบกันก็ยังมีเรื่อง พอสักทีได้ไหม กับความรักงี่เง่าของนาย ฉันเบื่อ นาวินตะคอกแล้วหันหลังก้าวฉับๆกลับไปทางบังกะโล ธีมองตามด้วยดวงตาผิดหวัง เดินไหล่ตกกลับไปทางเดียวกัน แต่พอถึงบังกะโล เขากลับพบว่านาวินกำลังกอดใครคนหนึ่งอยู่หน้าห้องพัก ภาพบาดตานั้นสร้างความไม่พอใจให้แล่นขึ้นมาเป็นริ้วอย่างฉุดไม่อยู่ ทำอะไรกันน่ะ ธีตวาดไม่พอ ยังเข้ามากระชากไหล่ที่เห็นเพียงด้านหลัง เงื้อหมัดหมายจะชกเข้าให้ แต่เสียงตะโกนตอบกลับมาทำให้เขาชะงักงัน พี่ พี่ที นี่นีเอง พานีไง สาวมาดทอมบอยละล่ำละลักบอก พลางยกสองมือขึ้นพนมไหว้ นีกับพี่วินแค่กอดทักทายแค่นั้นเอง อ๋อ นีเองเหรอ ก็นีดิพี่ หล่อขึ้นดิ จำไม่ได้เลยเนี่ย พานีพูดติดตลก แล้วสีหน้าเหยเก เพราะสองหนุ่มส่งสายตาพิฆาตกันอยู่ไม่ได้สนใจเขานัก จะมากไปแล้วนะ น้องเป็นผู้หญิงนะ นาวินตวาดแล้วถลึงตาคาดโทษชายหนุ่ม ก่อนจะหันไปทางสาวมาดทอมบอย ไปกันดีกว่า ปล่อยคนบ้ามันไป พูดจบนาวินก็ลากน้องรหัสจากไปอย่างรวดเร็ว ก่อนไปพานีหันมาพยักพเยิดสีหน้าเหยเก บอกธีให้รับรู้พร้อมด้วยคำถามคาใจ นีนัดกับพี่วินมาทำข้อมูลเรื่องรีสอร์ทวันนี้ แล้วพี่ธีมาทำไม ไม่มีคำตอบจากชายหนุ่ม พานีฉุกคิด หรือว่าสองคนนี้จะมาด้วยกัน ก็ไม่น่าใช่นี่หว่า ทั้งสองคงไม่มาด้วยกันหรอก เป็นไปไม่ได้ที่หนุ่มรุ่นพี่จะกล้าเหยียบจมูกพี่พฤกษ์ หรือถ่านไฟเก่าจะมาคุวะ พานีส่ายหน้าหวือไล่ความคิดอกุศล แต่อดกังวลไม่ได้เมื่อนึกถึงเรื่องในอดีต ที่รุ่นพี่ธีเดือนคณะกับรุ่นพี่นาวิน คนดังเคยรักกันมาก แต่ต้องเลิกคบกันเพราะเรื่องราวที่นาวินถูกลอบทำร้าย จนกระทั่งกลายเป็นข่าวดังไปทั่วมหาลัย ทำให้รุ่นพี่ธีคนเก่งประจำรุ่นต้องเลิกเรียนกลางคันแล้วหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย กว่าจะสงบใจไม่ให้ฟุ้งซ่านได้ก็ใช้เวลานานโข เพราะครุ่นคิดเรื่องธีจนไม่มีสมาธิ ยังดีที่มีพานีมาด้วย เด็กสาวรุ่นน้องคอยกันชายหนุ่มให้ออกห่าง ทำให้เขาค่อยสบายใจได้บ้าง อย่างน้อยก็ไม่ได้อยู่คนเดียวแบบเมื่อคืน ไม่มีทางที่ธีจะทำอะไรรุ่มร่ามเขาได้อีก พี่วิน นี่ว่าทางนี้น่าจะเป็นส่วนที่เราจะทำทุ่นสำหรับจอดเรือนะ มันจะได้มีหน้าผา ส่วนเนี้ยไว้บังลม เวลาเรือเข้าออกก็ได้ด้วย พี่วินว่าดีไหมอะ ส่วนมุมสูงด้านโน้น ถ้าวางสระว่ายน้ำอีกคงสวยน่าดูเลยอะ พานีชี้ไม้ชี้มือ และดูแปลนพังอธิบายรายละเอียดคร่าวๆ นาวินมองตามแล้วพยักหน้าพึงพอใจ ยังไม่ทันได้พูดอะไร ธีก็โผล่มายืนโบกไม้โบกมือไม่ไกล ให้ต้องหงุดหงิดซ้ำอีกหน แต่เขาทำเป็นมองเมินไม่เห็น พี่ว่าก็ดีเหมือนกันนะ ตกลงตามนี้แหละ พี่เหนื่อยจัง อยากนั่งพักสักหน่อย ได้ดิ กินข้าวก่อนดีกว่า นี่หอบข้าวมาจากบนฝั่งด้วย แต่ไม่รู้ว่าพี่ธีอยู่ก็เลยไม่ได้เผื่อมา เด็กสาวกล่าวอย่างเอื้อเฟื้อ ไม่ต้องเผื่อมันหรอก คนคนนั้นน่ะไม่ได้กินก็ไม่อดตาย นาวินมองข้ามร่างเล็กของพานีไปทางเดิม แต่ปรากฏว่าธีหายไปแล้ว ดวงตาสีสนิมค่อยคลายความกังวล แต่ก็ยังมีท่าทีอ่อนล้าอยู่ดี นีว่าพี่วินแปลกๆนะวันนี้ไหนดูสิ สาวรุ่นน้องข้องใจ มือเล็กม้วนเก็บแปลนใส่กระบอกเหล็ก ก่อนจะเหน็บไว้ในกระเป๋าเป้ แล้วอังหลังมือที่หน้าผาก ตายแล้วทำไมตัวร้อนจังอะพี่ สงสัยแดดจัดน่ะ พี่ก็เลยเวียนหัวนิดหน่อย จะบอกได้ยังไง ว่าเมื่อคืนหลังจากรู้สึกตัวตื่น พบว่ามีธีร์นอนร่วมเตียง เขาตกใจแทบช็อก จนต้องหนีออกมานั่งหน้าห้องตั้งแต่เช้ามืด ทั้งอดนอน อากาศเย็น ยุงกัด ทำให้ครั่นเนื้อครั่นตัวตั้งแต่สาย ไม่ได้แล้ว พักก่อนพักก่อน พานีเหลียวซ้ายแลขวา แล้วสายตาก็หยุดลงที่เพิงร้านอาหารเล็กๆบนเนินเขา หล่อนจึงหันมาพยักพเยิดกับนาวิน ไปนั่งพักที่นั่นกันก่อนเถอะพี่วิน ก็ดีนะ มานีช่วย ทั้งสองพยุงกันขึ้นเนินเขาไปอย่างเชื่องช้า สองข้างทางเป็นป่าหญ้ารกเรื้อ จนแทบไม่น่าเชื่อว่าเป็นทางเดินลัดไปสันเขาอีกฝั่ง ที่เป็นด้านรับลมพายุเต็มๆ นาวินปาดเหงื่อ แทบเดินไม่ไหว แต่ก็กั้นใจ จนเมื่อขึ้นมาถึงจึงพบว่าที่แท้เพิงนั้นคือศาลาชมวิวที่ถูกทิ้งร้างไว้ไร้การดูแล เฮ้อ ผิดหวังอย่างแรงเลย พานีปัดม้านั่งเก่าๆ ที่จะพังไม่พังแหล่ ก่อนจะพยุงรุ่นพี่นั่ง นึกว่าจะมีอะไรขายมั่ง โธ่ จะมีอะไรได้ล่ะ ไม่เป็นไรหรอก พักสักเดี๋ยวเราก็ไปต่อ เรามีเวลาแค่2 วันเอง มะรืนก็ต้องกลับแล้ว นาวินยิ้มบางๆ พอได้นั่งพักสักครู่ เขาก็รู้สึกสบายตัวขึ้น ถึงลมร้อนจากทะเลจะพัดมาเป็นระยะ แต่ก็ไม่ได้ทำให้แย่ไปกว่าเดิม นาวินหลับตาพิงเสาศาลาด้วยความเหนื่อยอ่อน พานีหยิบกล้องส่องทางไกลขึ้นมาส่องรอบบริเวณ แล้วก็สะดุดเข้ากับบ้านหลังใหญ่สุดปลายเนินเขา ที่เต็มไปด้วยต้นไม้ปกคลุม ราวกับซ่อนตัวออกจากโลกภายนอก สาวทอมบอยยกกล้องส่องมองดูอีกครั้งด้วยความสนใจ พี่วิน พี่วินรู้ไหมเจ้าของเกาะเนี้ยเดิมทีเป็นใคร ทำไมเหรอ นาวินลืมตามองแต่ไม่ใส่ใจนัก ก็ดูนั่นสิ นี่ว่ามีบ้านหลังใหญ่อยู่บนโน้นด้วยนะ สงสัยเป็นบ้านเจ้าของเกาะหรือเปล่า ดูอลังการแต่ก็เก่าอย่างกับบ้านผีสิงเลยอะ เวอร์ไป นาวินปราม แต่กระตือรือร้นขึ้นทันตา หรือว่าเราไปดูกัน พอได้นั่งพักได้หายเหนื่อย นาวินก็รู้สึกสดชื่นขึ้นมา จนลืมอาการครั่นเนื้อครั่นตัวเมื่อครู่ไปสิ้น ไหนๆก็ต้องสำรวจให้ทั่วอยู่แล้ว บ้านหลังนั้นก็ควรต้องเป็นหนึ่งในเป้าหมาย ไหวแน่นะพี่วิน เรายังเดินกันอีกไกลนะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ นาวินยิ้มยิ้ม แล้วออกเดินนำพลางชวนคุย ไปดูก่อนก็ได้ เลี่ยงได้ก็เลี่ยง เกิดเขียนแปลนแล้วทับที่กัน หรือไปบดบังทัศนียภาพบ้านเขาเราจะลำบาก เรามาใหม่อย่าให้มีปัญหา พานีพยักหน้ารับคำ แล้วยิ้มกว้างด้วยความนิยม นาวินทั้งเก่ง ทั้งแสนดี รอบคอบเป็นที่หนึ่ง ไอเดียในการทำงานกว้างไกลกว่าเด็กรุ่นใหม่อย่างหล่อนซะอีก อาจเพราะประสบการณ์ที่มากกว่า และหัวคิดแนวสร้างสรรค์ ทำให้รุ่นพี่ได้รางวัลสถาปนิกดีเด่น2 ปีซ้อน เรียกได้ว่าไม่ธรรมดา และยังน่าจับตามองมากขึ้น เมื่อมีข่าวเล็ดลอดออกมาว่า นาวินเป็นว่าที่คู่หมั้นของประธานพัฒนหิรัญอีกตำแหน่งด้วย สวยจังเลยนะพี่วิน บ้านใครก็ไม่รู้ นาวินมองตามอย่างชื่นชม นั่นสิ เราเข้าไปดูกันดีไหม พานีหันมาพยักพเยิด ตาเป็นประกายด้วยความสนใจเช่นกัน นาวินถึงกับอมยิ้มเมื่อเห็นท่าทางกระตือรือร้นของน้องรหัสที่เดินไปเก็บภาพไป บ้านสวนสวยสไตล์วินเทจ สีเบจ ตั้งตระหง่านภายในสวนน้ำตกอันร่มรื่น สองคนถึงกับตกตะลึงในความงาม พลางก้าวเดินช้าๆเข้าไป แล้วก็ต้องตกใจเมื่อมีเสียงทักจากด้านหลัง คุณมาหาใครเหรอครับ?